ต้อนรับเข้าสู่ช่องยะดิงกกตูมค่ะ
เออ เออ
มาตามเสียง
เอิ้นเอาเอิ้นเอาลูกบ้านนี่นี่ลูกบ้านมามาหานี่
มาตามเสียงนะคะ
เออขึ้นฮอดสลับบัดนี้
มาชม
อืม
โอ้โห
มาส้มมาได้มาส้มได้อยู่แต่ว่าจะมาให้ข่อยได้
<laughs>
เล่นไหม
ไม่สงห่างเหินมานานแล้ว
เออ
ห่างเหินไม่นานแล้ว
ดังมากนะ
ทดสอบทดสอบ
จ้ะ
ผู้กำกับมาอีหลีเลย
โอ้แข็งแรงเลยแข็งแรงมาก เอฟ ซี
เออจับไม่แล้วไม่ได้ว่างแล้วแบบนี้ เออ เอาเลเซอร์มาเลเซอร์มา
นั่นน่ะ
เลเซอร์มาเยื่องนะบัดนี้
ว่าแล้ว
จับระดับได้บัดนี้ถ้าสมปูนเนาะบัดนี้สิเอิ้นมาเนี่ยเอิ้นมาได้สมปูนนี่นี่นะ เออมันคำเลยนะชุดใจสิขึ้นไล่สกตั้งกล้องไว้ก็พากับผสมปูนล่ะ
ฉลาดจังเลย
เออรู้จักคว่ำเลยข่อยนะ
ฉลาดจังเลย
ลุงบอกว่าแผนกอาหารก็เฮ็ดสอดแจ้งรดน้ำก็สอดแจ้ง
โอ้ยสอดแจ้งมันนี่ยังก็สอดแจ้งเบิด
เอ็ดมืออื่นเลยบ่
โอ้ยคือสูงแท้
หันหน้ามานี่แน่ลุง
ต่ำสุดแล้วบ่นี่
หันหลังให้
ทดสอบทดสอบใหม่
เออเบิ่งก้นนั่นล่ะจะเบิ่งหลายหน้าน่ะมันเบิ่งเอาไว้ เบิ่งก้นน่ะมันจังบ่ฮู้จักว่าเป็นไผจังสิได้เบิ่งดูๆ
ผู้จักผู้เก้าแหละ
อืม อดีตผู้กำกับมา
แม่แน่
ฮะ
อันแน่
ว้าย เดี๋ยวขอขอไปฝึกดูได้สิเนี่ย ฮะ เหลือเท่านี้บ่
เอาได้ติ๊บแล้วบ่เนี่ย
จักจักโล
เอาจัก
โอ้พ่อกินอยู่บ่ ผู้กำกับมาสิบ่ได้ไปซื้ออีกซะบ่ สิกินข้าวแลงนำกันบ่ผู้กำกับ
มาจริงนะ พร้อมเนื้อเพลง
ฮะ ใส่ โอ้ยร่างกายกันแข็งแรงเถอะ
คุณลุงคุณป้าเคยเจอเพิ่นเหรอเด้อ
อืม เคยเห็นอยู่บ่เล่นดู
โอ้
จำได้บ่
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีผ่านไม่เลยครับบัดนี้ <laughs> โอ้ยหกนะครับบ้านกันเลย ครับผม มาจากไหนครับ โอ้อยู่ผู้กำกับบ่ครับเนี่ย ผู้กำกับนั่งนั่นนี่นะ
ไม่
<laughs> ครับ
คุณลุงจำเพิ่นบ่ได้เลยนี่ ที่ที่วัดไงวัดป่าเออ นี่ไงป้าจำเพิ่นได้บ่นี่ที่ว่าชวนไปลอย
อ๋อ พระป่าที่เราไป ไปทำพระป่ากับนายอำเภอหนูครับอ๋อ ที่ว่าจะให้ไปเดินแบบนะบ่ครับแม่นบ่
แม่น
อ๋อแล้วคือได้ผมไปเดินแบบครับตอนนั้น
ลืมไปบ้างลืมไปบ้างเพิ่นทำเออ
ฮะ คือคือบอกผมเดินแบบสิครับตอนนั้น เออ บัดนี้สิมาให้เล่นหนังบัดนี้
นั่นน่ะอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ป้าดูคอยบอก
คุณลุงชิดแน่
ฮะ
แน่
โอ้ เสียผมมาเป็นพระเอกบ่ครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันไม่เย็ดติด
อันได้ได้พระเอกนางเอกหรือเปล่าครับ
ก็มาหาพระเอก
อันนี้พระเอกผมนี่เลยยืนท่าอยู่นี่ครับ พระเอกหนึ่งอ่ะเด้ เออ นั่นไงพระเอกเมย์พี่เน่งเนี่ยพี่เน่ง กับน้องเมย์น้องเมย์มาป่ะ น้องเมย์ก็นางเอก เดี๋ยวเป็นพระรองให้ กับนางรอง
หลายหรือเปล่า
โอ้ยสวยสวย
ครับ
โอ้ยมานี่นะแจ่มแจ่ม นี่นี่เข้าไปนี่แวะไปนี่เขาบอกสวยนี่
เอาเอาไม้หน่อยไหมครับ
โอ้โหเล่นใหม่เลยนะเนี่ย
นี่ไม่ยอมปล่อย
เออมันไม่ได้ติดแล้วเดี๋ยวนี้มันโอ้โหไม่ไหวโอ้โหป้าแตนก็เนาะ ใครแต่นี่แล้วลุงพลนี่ ตอนนั้นยังไม่ล่ำขนาดนี้นะ เออพอมาเจอที่นี้ล่ำสงสัยนี่ไปแบกปูนมาหรือเปล่าเนี่ยเล่นกล้าม
มาที่ทำงานอย่างเดียวค่ะ
เหรอ
เดินไปพระธาตุสี่วัน
เหรอ
ล่ำขนาดนี้
เดินไปใช่ไหม
ครับ โอ้โห
แล้วมันกี่กิโลกันน่ะ
สองร้อยเก้ากิโล
สองร้อยกว่ากิโล สี่วัน
เดินจากนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
สุดยอดฮะ
หน้าหน้าเป็นสีแล้ว
โอ้โห
แต่ละคนที่เดินเลย
หมดหมดนี่ไหมฮะไปกันยกยกทีมมันเลยใช่ไหมฮะ
หมดเลยค่ะเกือบหมดแต่ว่าสุดท้ายสุดท้ายก็ไปด้วยกัน
ตอนเดินออกจากนี้ก็เดินทุกคนครับ มีแค่โชเฟอร์ไม่กี่คน พอวันที่สองก็
แล้วเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงพลป้าแตนใช่ไหม
ผมกับพ่อฟื้นสองคน
เอาไม่ได้เดินใช่ไหมเอาแวะๆเอานี่มาเรามาเยี่ยมลุงพลกับป้าแตนมามานี่มาคุยใกล้ๆ แล้วแหม คิดถึงอยู่ ตั้งหลายครั้งหลายวันแล้วหลังจากไอ้งานลอยกระทงอ่ะ ตอนนี้เอเราก็ภารกิจมันเยอะก็ช่วย ทางเอ่อท่านในอำเภอจิราพรพอท่านได้ย้ายไปขึ้นตำแหน่งในอำเภอเมืองเสร็จ แล้วก็ท่านในอำเภอเตางอยก็มาก็ต้องเอามาช่วยท่านในอำเภอทำงานนะนะแล้วก็จิตจากหญิงเป็นชายอ่ะฮะ ก็โอเคก็ในอำเภอ คนเก่าที่ย้ายมาก็คือปอใหญ่เก่า แต่ท่านไปขึ้นเออเออปลัดเก่าปอใหญ่ก็ไปขึ้นเออในอำเภอที่เตางอยก็รู้จักนี่เนาะ ในอำเภอ สุขสุขสันติ ผู้ผู้ชายสิผู้ชาย
ผมรู้จักทั้งทุกนายอำเภอทุกคนครับ
เออเออในสุขสันติวิเวก
ก็รู้จักว่าเป็นนายอำเภอไง
โอ้ โหลูกคน เล่นมุก ตามไม่ทันเลยนะเนี่ย ตามไม่ทันเลยฮะ
บ่ต้องใส่ไม้
ฮะ
ใส่ไม้ดีแล้วครับ
อ๋อ อ๋อใส่ไม่ดีแล้วครับ ไอเราเป็นเขยเนาะเขยว่านอนใหม่ๆมาผมมึนตึบเลยภาษาอีสานนี่ ผมคนเอ่อราชบุรี พ่อดำเนินเอ่อแม่ดำเนินสะดวกราชบุรี พ่อไม่กลอง ก็มาเป็นเขยอยู่วานอนนี่ก็
ยูทูบเบอร์เราราชบุรีใกล้ราชบุรี
ไหนผู้ใดผู้ใดราชบุรีบ้าง
ใกล้ราชบุรีสุด
อ่าฮะ
ที่บอก
เอ้าก็บ้านเดียวกันสิดำเนินน่ะ เหรอเอาอยู่บ้านไร่ไอ้นี่เนี่ยดำเนิน เหรออ่าแล้วเราเป็นคนไอ้ดำเนินไหม
ไม่ได้
อ๋ออุดรไปได้แฟนที่นู่น เหรอ จริงหรือเปล่า นี่ดำเนินสะดวกอ่าอำเภอดำเนินสะดวก เมื่อก่อนอยู่วัดโช อืมวัดโชกายติลารามเอ่อโรงพักหลังโรงพักเลย หลังโรงพักวัดโช แล้วเป็นไงได้ไปหาลูกหาอะไรไหมช่วงนี้ออกไปเรื่อยใช่ไหม เหรออืมเป็นไงดำเนิน โอเคเนาะ พืชไร่อาหารการกิน
เขาจะอ้างว่าไปไปหาลูก
อ๋อแต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่ เดี๋ยวมาที่ก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวไปอยู่โน่นนี่ แล้วได้ไปเที่ยวบ้านโป่งมั้งป่ะเนี่ย เออก็ยังมีอยู่ไหมโบลงโบลิ่งอะไรเนี่ยซอยโบอะไรตรงนั้น <laughs> เดี๋ยวมาคุยก่อนเดี๋ยว มันมีหรือ เดี๋ยว จริงเหรอ นี่ แล้ววิเดี๋ยว
ดีนะรู้ว่าเขาเขาเคยไปนี่ เคยไปแล้วงั้นเขา
เออใช่ไปเจอ
ใช้บริการ
เอ๊ะลุงพลนี่ ลุงพลจะไปถึงหรือเปล่าลุงพลไปถึงลาดลียัง
ไปครับ
ยังไม่เคยไปใช่ไหมลองไปดูลุงพล
เคยอยู่พัทยา
เดี๋ยวเหนือใต้กลางเดี๋ยวพัทยาไหน
อยู่พัทยาใต้ครับ
เหรอโอ้ยอย่างนั้นก็แจ่มเลยพัทยาใต้
เขาพระตำหนัก
คือคืนนะพัทยาใต้
ก็
มัน
ก็จะเป็น walk walking street
อืม
street ก็จะชาวพัทยาก็จะมี
อืม
ท่องเที่ยว
อืมอืมใช่ใช่ใช่
เป็นเมืองเปิดครับ
นานยังที่ลุงพลไปอยู่ตอนนั้น ปี
ตอนอายุสิบ สิบเก้า
โอ้ยยังวัยรุ่นเลยแหละ โอ้โห
อยู่แปดปีเก้าปี
โอ้ย อยู่แปดเก้าปีก็ ปุเลยทั้งนั้นน่ะ
ก็
แต่เขา
ก็พอ
ถ้า
พอรู้ว่าเราเราอยู่ในเมืองเมืองอย่างนั้นเราก็
อืม อืมอืม
แล้วก็ เรียกว่าใช้ชีวิตอยู่นี่เจ็ดแปดปีอะเนาะ
อืม
รู้วัฒนธรรม
อ่าฮะ
ต่างประเทศได้เยอะ
อ่าฮะ ใช่ใช่ แต่เมื่อก่อนยังโอเคอยู่นะลุงพลแต่ตอนนี้รู้สึกวุ่นวาย พัทยาวุ่นวายมากตอนนี้บอกไม่ไหวแล้วก็
นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เนี่ยอยู่อยู่บ้าน